ที่สิยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตะหิงตะหิงตาธรรมธาเานีนภวันเตปูชิตาโสทิงการุณเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชา นวกาจะพิกโวสารามิกาธานปาติอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสาราสับปะนภูตาสุกิตาพะวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอัตถสัมภวาสังเสทาชาตาอัฏฐโอปปาติกา นิยานิกังธรรมวะรังปะกิจจเตสะเพปิทุขัสสะกะโรนตุสังฆะนังทาตุจิรังสัตังธรรมโมธรรมมัธราจะาปุคาลาสังโฆโหตุสุสัมภโวะอัตะยาจาหิตายาจามหรัก ขะตุสัมทมโมสัมเพปิธรรม,มจาริโนวุติวุติงสัมปานุเนยามะธรรมีอริยปเวทิเตปะสันนาหนตุสัเพปพิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทา รังปาเวชันตโตกาเลเทโวปะวัตสตุวิธ,ธิภาวะยัสัตตา,างสมิทังเนนุเททาเนมมาตาปิตาจอัตตระังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชานโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่15ทุกขปาฏตาจานิทุกขาพยาปาฏตาจานิพยาโลโสกปัฏตาจานิโสกโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสมปาทังปุญญสมปาทังสเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปาาาททติสิทธิยาธานังทัฏฐนตุสัททายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัดฐานตุเทวตาขัตตาสัพเพพุทธาพลัมำปตาปเจกานันจะยังพลังอารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โอตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสโสติโหนตุนิรันตะรังโอตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสโสติโหนตุนิรันตะรัง โอตุสัพพังสุบังพระลังรักขันตุสพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตะรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศ และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าขอให้ข้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอัุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนรวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียนไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จสักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน